ไพ่กำลังบอกอะไรคุณนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ เราจะเปิดสดๆเลยแล้วกันนะคะ นะขอดูหน่อยสำหรับคลิปนี้นะคะ อิทธิพลของ ผลลัพธ์ของการพยากรณ์ ภายในเจ็ดวัน เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ นะ จากนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จากไพ่กองนี้เด็กนี้นะ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ก่อนอื่นเรามา ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ หรือเป็นไปได้หนึ่งแชร์ก็ได้เพื่อเป็นการกดเปิดนะคะ คำตอบนี้จากจักรวาลของคุณ อ่ะ โอ้ตายละ <laughs> อะไรนี้ดีกว่ายังไม่ชินกับโต๊ะนี้สักเท่าไหร่นะคะ มาเจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์จากนี้ โอ้ หลายคนกำลังเข้าสู่นะคะ การเรียนรู้การศึกษาอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษานะคะ กำลังแบบโฟกัสตั้งใจ หรือคุณกำลังจะได้ความรู้จากบางอย่างนะคะ เป็นช่วง เป็นช่วงที่คุณเข้าสู่การเรียนรู้ ถือว่าเป็นจังหวะนะคะ ถามว่าดีไหมก็ดีสิคะ อืม ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในภายในเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์เนี่ย มันเป็นความรู้ อ่ะ การผจญภัยค่ะ ก็ adventure นะ <laughs> ก็ adventure นะคะ เออ มีการผจญภัยบางคนนะคะ จะได้แบบเดินทางไปดูงานนะคะ เดินทางไปแบบศึกษากรณีเคสศึกษา หรือหลายคนหลายท่านมีโอกาสที่จะแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆ ใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันดีกับคุณมากๆเลยนะ อืม มันเป็นแบบว่าการผจญภัยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าเนื้อหานั้นวิชานั้นคุณอาจจะยังไม่เคยเรียนแต่มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นก็ได้นะ อืม หรือแม้แต่แบบการเรียนรู้ความสัมพันธ์เหมือนกัน โอ้โห เลิศนะคะ กระดิ่งไม่มี ความ ความ ทุกอย่างนะคะ มันเวลคือความพร้อมสรรพความร่ำรวย ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะพึงพอใจอย่างมากกับผลลัพธ์ทางการเงินค่ะ เลิศ เดี๋ยวนะ ของมันต้องมี <laughs> คุณจะพึงพอใจมากๆนะ ภายในเจ็ดวัน ผลลัพธ์ต่างๆนานานะคะ การเงินค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ มันจะมีคำว่าเพียบพร้อมเข้ามา การเงินหลั่งไหลเข้ามา ชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย ใครทำงานอยู่ก็จะเบาขึ้นค่ะ ไม่ค่อยหนักนะคะ ภายในเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์นี้ นะ คุณจะแบบพึงพอใจอ่ะ เป็น ซี อี โอ อะค่ะ อ่า ก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนหลายท่านน่าจะ มีบาดแผลบางอย่างในใจนะคะ แต่อย่างที่หมอโบบอกนะ คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่ผ่านมา อืม แล้วตอนนี้คุณพึงพอใจคุณแฮปปี้มากเลยที่คุณมีวันนั้น วันที่ฉันเจ็บปวดแล้วฉันข้ามมาได้ ณ ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก นะคะ เออ คุณอาจจะบล็อกใครสักคน คุณอาจจะรู้สึกว่าใครสักคนทำทำคุณ hurt กลายเป็น ทำให้แบบ ความเจ็บปวดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์นะคะ ได้ได้ทำให้คุณเจ็บปวด คุณจำ แต่ความจำของคุณ ความแบบ บาดแผลนั้นมา มันขังคุณไว้อะมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่กักตัวค่ะ เออ เป็นคนที่อยู่ใน comfort zone นะ ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ไม่ละ คุณกำลังนะคะ เรียนรู้จาก จากประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมา คุณกำลังก้าวออกมาจาก comfort zone ของคุณ อันนี้ดีมาก คุณกำลังก้าวออกมาจาก comfort zone ของคุณ อ่ะ มาดูไฮไลท์ของคุณนะคะ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ อืม อันนี้คนละอย่างกับดวงรายสัปดาห์นะคะ เอาล่ะ ที่แน่ๆนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ เออ ที่มีศักยภาพ มีคนแบบใจบุญใจดีเข้ามาช่วยคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม อีกในทิศทางหนึ่งนะคะ ไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ อาจจะเป็นเจ็ดวันนะคะ ที่คุณอาจจะแบบ เป็นสายบุญน่ะ เดินทางทำบุญหรือว่าได้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ทำเกี่ยวเกี่ยวกับเด็กการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย โดดเด่นชัดมาก เอาล่ะ อันนี้ ยินดีด้วย หมอโบจะเปิดสิบไปนะคะ เหมือนเซลติกเลยนะ เอ่อ คุณกำลังจะได้เจอ กับใครสักคน จะได้พบกับใครสักคนที่เป็นแรงดึงดูด ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร นะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ มีแบบ เขาเรียกว่ามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อืม หรือบางคนคุณกับแฟนของคุณกำลังเดินทางไปท่องเที่ยวก็มีค่ะ อืม ดีมาก romantic time เอ่อ เป็นช่วงที่ดีมากนะคะ ถ้าคุณจะทบทวนถึงประสบการณ์ในอดีตของคุณที่ผ่านมานะคะ คุณจะเข้าถึง คุณจะเข้าลึก คุณจะเห็น คุณจะสังเกตว่ามันจะมีกรอบบางอย่าง เห็นไหม กรอบความคิด นะคะ หรือว่า comfort zone ของจิตใจ หรือคุณติดอยู่ในเมฆหมอกต่างๆ นานา คุณได้ทบทวนถึงประสบการณ์นั้นที่ผ่านมา ฉันทำอะไร ฉันทำอะไร ฉันเจออะไร บทเรียนอะไรมาบ้างนะคะ แล้วคุณได้ประโยชน์อะไรนะคะ จากความเจ็บปวด ความล้มเหลว ความสุขอะไรต่างๆ นานาที่ผ่านมา นี่แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ทบทวนนะคะ ประสบการณ์ในชีวิตของคุณ คำว่าทบทวนไม่ได้แบบว่านั่งนึกถึงอดีตนะ คำว่าทบทวนมันมี มันมีแบบว่า เอ่อ มัน มันมีศักยภาพมากกว่าคำว่านั่งนึกถึงอดีตนะ <laughs> คนละแบบนะคะ คือทบทวน ก็คือเราออกมาจากจุดนั้นนะคะ เราดีขึ้น เราแค่นั่งทบทวนนะคะ เป็นเหตุเป็นผลประมาณนั้นน่ะ ว้าว ภายในเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์นี้โดดเด่นชัดในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆนะคะ โอเคแหละความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราไม่ดีนะคะ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณทำให้คุณได้นึกถึงได้ พอสมควร คุณอาจจะตัดสินใจนะคะ เหมือนแบบให้อภัยกับความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีที่ผ่านมาแล้วคุณก็ move on ปลดล็อก heart chakra ของคุณนะคะใบสุดท้ายค่ะ สายลม enjoy ว้าว อันนี้ยินดีด้วย ในเรื่องของความสุขนะคะ คุณจะชิลมากๆ หลายคนหลายท่านเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดหรือว่า hurt บาดเจ็บจากความรักนะคะ จากนี้ไปแบบ ไม่รู้สิ คุณจะ คุณจะแบบว่ามีความรู้สึกดีขึ้นมากๆกับตัวเอง คุณจะ enjoy การใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะรักการท่องเที่ยว คุณจะชอบอยู่คนเดียวแบบมีศักยภาพ นะคะ แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คุณได้พบเจอนะคะ คนที่แบบดึงดูดเป็นแรงดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณ อืม สุดยอดมากๆเลย ภายในเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์นี้นะคะ โดดเด่นชัดเจนสำหรับคุณก็คือว่าการศึกษาการเรียนรวมไปถึงนะคะ การได้ทำอะไรใหม่ๆ ริเริ่มกำเนิดความคิดใหม่ๆ ที่มีศักยภาพ รวมถึงได้ทบทวน ประสบการณ์ในอดีต แต่ทำทำให้คุณได้เติบโตขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะ ได้รับแล้วก็ให้ในเรื่องของความช่วยเหลือเช่นกัน ทำบุญเช่นกันนะคะ มีโอกาสได้ไปสถานที่ใหม่ๆ สถานที่ที่น่าตื่นเต้นนะคะ ทำให้คุณได้ออกจาก comfort zone บางคนอาจจะไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วรำลึกถึงความหลังเคยไปกับอดีตก็ได้ แต่มันทำให้คุณ move on ค่ะ คุณมีโอกาสที่เจอคนถูกใจด้วยนะคะ ภายในเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์นี้ ขอให้คุณโชคดีที่โดดเด่นชัดเจนที่สุดนะคะ มันเป็นบางทีมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเจ็ดเลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันเป็นเลข lucky number ของการที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บทเรียนหน้าใหม่ของชีวิตของคุณได้เปิดขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะคะ มันเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วรวมไปถึง คุณจะเริ่มเข้าสู่คำว่า wealth นะคะ ความเพียบพร้อม ความมั่งคั่งของชีวิตนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป นะคะ ยืนยันความ wealthy ของคุณนะคะ แล้วก็กด เดี๋ยวนะ อันนี้เลขอะไรคะ หกสี่ค่ะ พิมพ์หกสี่มา ขอให้คุณโชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟเลิฟ